ติดตามไปด้วยนางเอกจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ฉายานางเอกเตตาสลิ น้องปอยลูกท่าเรือ นางเอกรัก แม่ครูดวงแก้ว หลานสาวของคุณตาดุลศักดิ์ รับบทเป็นลูกสาวของนวลมานามว่าดวงจันทร์ พร้อมด้วยน้องแตงโม รัตติมา ศิลปินฝ่ายหญิงอีกท่านหนึ่งนะครับ สำหรับยอดพระป่าในคืนนี้ ได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน สองร้อย เจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับพี่น้อง พร้อมด้วยทีมงานสอนรามครอบครัวสอนรามร่วมทำบุญอีก สองพัน อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
หัวใจ ปั่นป่วนเจ้านวลปราง พุทโธ ทัง เป็นทุกข์ กรรมสัต ขาดสุข ต้องนั่งเป็นทุกข์สถาน นวลเอ๋ยนวลจันทร์ ต้องนั่งไว้ วันผวา เห็นแม่ มีแต่ น้ำตา ภายในเรือ ลอยเลือน เห็นแม่ น้อง มองหน้า พาทุกข์อุรา ล้นเหลือง เหมือนถูกเขายา